นี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้ยหลังจากย่างเนี่ยพอเหลืองๆนี่แล้วบ่ต้องเอาสุกมากเลยพี่น้องเดี๋ยวมันจะบ่แซ่บครับ ย่างเหลืองๆสิละ เนี่ย เบิ่งมายังพุ่นนะมาเบิ่งมาเบิ่ง พุ่น พุ่นนะพี่น้อง นี่แหละครับย่างพอเฮิมๆย่างพอเหลืองๆสิก็พอแล้วพี่น้อง กบนี่ลอกหนังมาอย่างดีนะครับลอกหนังเรียบร้อยแล้วเสร็จสรรพเบิดแล้ว ย่างพอเหลืองๆต้มใส่ใบมะขามอ่อนต้มใส่ใบชะมวงต้มใส่ใบติ้วเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย สิบอกให้เลย เลียปากเพียบๆเลยครับ สุดยอด
เป็นประมาณ3-4 วัน
นี่ครับพี่น้องครับ เครื่องปรุงเลยโอ้ยคุณนะ พริกสวนพริกเขาแท้ๆเด้อพี่น้อง นี่แหละจะตำใส่ครับบ่มีหยังมีตะไคร้นี่เด้อพี่น้อง ตะไคร้ครับมีตะไคร้มี ใบมะกรูดครับพี่น้องมีกระเทียมมีหอมมีข่านี่ครับผมแล้วก็ที่ ใบ หอมเลื่อยครับผมนี่ใบหอมเลื่อย มีใบหอมเลื่อยมี ผักชีก็มีเด้อพี่น้องแล้วก็มีใบกะเพราครับนี่ใบกะเพรา เครื่องปรุงเราจะมีผงขมิ้น ผงขมิ้นเหลืองๆนี่ครับผมพี่น้องนี่ เดี๋ยวค่อย เบิ่งว่าสูตรนี่ มีมะขามเปียกนี่ครับผมมะขามเปียกนี่ครับก็ได้อยู่แล้วครับพี่น้องครับ แล้วก็มีปลาร้าครับนี่ ปลาร้ามี ชูรสครับผมมีชูรสมีรสดีครับผม แล้วก็ อันนี้ มีน้ำตาลเค็ม น้ำตาลเค็มครับผม นี่ครับ ตัวนี้ พริกป่นครับผมเพื่อที่จะไม่เฮ็ด ให้มันมีความเผ็ด แล้วก็มีบักนาวนำเด้อพี่น้อง โอ้บักนาวเพิ่นก็ให้มาคือกันครับพี่น้องครับ แต่ เอาแบบกันง่ายๆเลยคอนเทนต์นี่แบบง่ายๆครับอยู่ท้ายรถ ยังไง เอาแบบง่ายๆครับผม นี่ตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่พี่น้องนี่โอ้นะต้มหม้อซึ้งพุ่นเด้อพี่น้องนะพุ่นนะ หม้อซึ้ง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งว่าเดือดยัง กำลังเดือดแล้วพี่น้องครับกำลังเดือดแล้วกำลังเดือดแล้วกำลัง ออกไอห้วยๆห้วยๆแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพอมันเดือดแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเอาเครื่องใส่ครับพี่น้องครับแล้วค่อยมาติดตามกันต่อไปครับ ครับพี่น้องครับหลังจากน้ำเดือดแล้วนี่ น้ำเดือดแล้วก็ โอ้ย ตะไคร้ครับพี่น้องครับใส่ไป ใบมะกรูดใส่ไป ข่าครับใส่ไป ทุบไปเลยนี่ให้มันเสียงดังมาโดดหอมครับ หอมแดงเนี่ยครับผม ใส่ไป โอ้เสียงดังเนี่ยนะพี่น้องเด้อ กระเทียมใส่ไป เอ้ย นี่ครับพริกสดใส่ไป นี่ครับที่เด็ดของตัวเลย กบอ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 บหลังจากที่ย่างเลยพี่น้องเด้อใส่ทั้งตัวเลยนี่อย่างสีเลยครับผม นี่ โอ้หอมใช่ปะ นี่ครับพี่น้องครับใส่ไป นี่เลยครับพี่น้อง ใส่ไป นี่ครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว นี่ ขามเปียกเด้อพี่น้องเด้อ แต่จะไปใส่หลายเลยมันจะเปรี้ยว เนี่ยครับใส่จะแค่นี้ก็พออ่ะใส่ไป ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตามสูตรของกินนวลตัวเองเนี่ย รับรองเลยว่าสูตร บ่จำกัดครับสูตรบ่ฟิก อันนี้ผงขมิ้นครับผมพี่น้อง ใส่ไป ใส่ไป ใส่หลายก็แซ่บหลายครับ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยคือกัน ปรุงไปให้เบิดครับพี่น้อง นี่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงครับพี่น้อง โอ้ ใส่หลายมันจะเค็ม <laughs> อ่ะเกลือ หน่อยนึง ใส่ไป คือมันจะแซ่บครับพี่น้องครับ รสดีครับพี่น้องรสดีใส่ไปนี่ครับ คุณเอ๋ต้องได้เคาะหม้อมันเด้อ โอ้ยแค่นี้กำลังเดือดกำลังหอมเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ผงนัวครับผงนัว นี่ผงนัวเลย ใส่หลายแซ่บหลายโอ้ใส่หลายเดี๋ยวผมสิล้น เป็นซ่อนอยู่นะครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้หลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแจ๊ะเบิ่งสักหน่อยกัน โอ้ยกำลังเดือดพอแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็ ปิดฝา ฟุบ เรียบร้อย หลังจากเดือดแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยนี่ อันนี้คือใบ กะเพราครับพี่น้อง ต้มแบบ ข้าวบ้านโตใส่ไป นี่ครับผมใส่ไปโหลดครับพี่น้อง นี่ครับ มาเข้ามา เบิ่ง นี่เลยให้หมอเข้ามาใกล้ๆนี่ครับพี่น้องเดือดเราเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยโอ้ต้มเสือกบ นี่เลยเนี่ย นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จะเป็น มะนาวครับเป็นมะนาวค่อยเสริมครับผม เวลาถ้าโบเปรี้ยวตัวบีบมะนาวหัวเลยครับ stop ไว้ นี่ครับพี่น้องครับ มีใบหอมเปรย์ครับผมพี่น้องมีใบหอมเปรย์ ต้นหอมผักชีครับนี่ ใส่ไปเลยครับพี่น้องหั่น สวยๆ ดีเลยครับ นี่ครับผม อันนี้ก็ใส่ไปในหม้อ อันนี้จะเทออกมาให้พี่ให้น้องในเบื้องแล้วเด้อพี่น้องครับ สวยงาม หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ โอ้ยคุณนะ นี่เลยครับ สวยงามมากๆเลยพี่น้องนะ นี่ครับกบเป็นโตเลยพี่น้องคุณนะ นี่ครับ กบเป็นตัวเลยพี่น้องเลย เสียงออกเลย นี่ครับพี่น้องครับ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ พี่น้องชุ่มฉ่ำแล้วก็เนี่ยครับหอมผักชี โรยสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมนี่ หอมมากๆนี่ น้ำปลาพริกป่นครับใส่ไปเลยครับพี่น้องครับนี่ แค่นี้นะครับแซ่บรับรองว่าแซ่บ นาว นี่มะนาวครับ บีบไป นี่บีบหัวนี่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวชิมมันก่อน คุณอารส มันว่ามันจะเป็นยังไงครับต้มซั่วกบเด้อพี่น้อง นี่
โอ้ย
ครับ
โอ้ยอ้อมทำงานกรอบ
แซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวจะซิมขาโอ่งให้เบิ่งเด้อประเทศ
หนูอ่ะ
ซิมขาโอ่งกบให้เบิ่งก่อน
เอออย่าพูดได้ไหม
นี่ครับพี่น้องครับนี่ ดู นี่ครับพี่น้องครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมกดรูปกระดิ่งให้น้ำครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีหยังให้ พี่ให้น้องในเบิ้งกะค่อยกดติดตามครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสบายดีทุกผู้ทุกคนครับ